เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะคะกำลังที่จะหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพของตนเองค่ะ เช่นเดียวกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ที่เขาจะมาแชร์เคล็ดลับในการดูแลตัวเองค่ะ ขอต้อนรับพี่เชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์การช้อปปิ้งเนี่ยจริงๆแล้วส่งผลให้เกิดคำว่า
อืม ค่ะ
shopaholic เลยนะ
อืม
คือการช้อปปิ้งเพื่อเยียวยาตัวเองเนี่ยนะฮะให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน 3 ปีนี้เนี่ยก็เกิดเทรนด์ใหม่ขึ้นมาเรียกว่า flash sale นั่นเอง ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยได้ยินคำว่า
อ๋อ
flash sale นะครับจริงๆแล้วเกิดมาจากที่ประเทศจีนเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ช้อปปิ้งโดยที่เป็นการแลกข้อมูลกันคือเหมือนว่าขายของราคาโรงงานเลย
ค่ะ อืม
ห
โอ้โฮ
รือต่ำกว่าโรงงานหรือราคานาทีทองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นแบบตาชั่งอันละ 99 นะครับ หรือว่ากระเป๋าใบละ
อืม
9 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ครับ ดูตอนนี้ถือว่าโชคดีมาก เพราะว่าผมจะจัดโปรโมชั่น flash sale กับคอลลาเจนกระป๋องสีทองที่หลายคนเรียกกันเนี่ยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะจัดโปรโมชั่นเนี่ย
โอ้โฮ
ซึ่งต้องบอกว่าราคาเนี่ยนะประจากประมาณเกือบ 2,000 ใช่ไหม
อืม
วันนี้จะจ่ายแค่ไม่กี่ร้อยเลย
พิเศษเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าต้องหยิบมือถือให้ดีนะครับ
อืม
ใครชาร์จแบตกระตุกไว้ก่อน ใครทำกับข้าววางตะหลิวนะครับแล้วเดี๋ยวพอเหลือเวลาประมาณ
ค่ะ
2 นาทีครึ่งเนี่ยผมจะเปิดโปรโมชั่น แล้วให้ถล่มโทรโดยไม่มีจำกัดสายเลยนะวันนี้
อืม
แต่จำกัดเวลานะครับ
เต็มที่เลยนะคะ
แต่ว่าขอไปย้อนรอยก่อนครับว่าจริงๆแล้วความตั้งใจแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็ต้องเกิดขึ้นจากงานแถลงข่าวธุรกิจของอามาโดประจำปี พุทธศักราช 2564 นะครับ เพราะว่าเราได้แถลงไปว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนไทยรักอามาโดครับให้ใส่ใจสุขภาพ ดูแลทุกคนเนี่ยจนเราทะยานขึ้นสู่ top 5 บริษัท
อืม
Vitamin and Supplements นะครับก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยขึ้นเป็น top 5 ปุ๊บเป็นข่าวดีว่าบริษัทคนไทยนะครับจาก Gen Y อายุเฉลี่ย
ค่ะ
30 กว่านี่นะครับสามารถทำยอดขายแซงบริษัทต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผ่านช่องนี้มาก่อนเลยนะฮะที่อุดหนุนกันเรามาตลอดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยก็เริ่มเทรนด์ใหม่คือเป็น
อืม โอ้โฮ อืม ค่ะ
Amado Shopping สุขทุกการสั่งซื้อคือเห็นหน้าเราแบบนี้หยิบมือถือไว้ก่อนเลยเพราะว่าทุกคนจะได้ของแถมพิเศษบ้างได้ราคาพิเศษบ้างนะครับแต่วันนี้ครับสิ่งที่จะได้ไปนั่นก็คือคอลลาเจนที่ได้รับรางวัล
อืม
Number One Brand Thailand จาก Marketeer นั่นเองนะครับเพราะว่าคอลลาเจนกระป๋องสีทองนี้นะฮะ
ค่ะ
ไซส์ 200,000 มิลลิกรัมเนี่ยนะครับกินได้เกือบ 2 เดือนเนี่ยได้รางวัลในส่วนของคอลลาเจนชนิดผงหรือชงดื่มนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยในปี 2019 ถึง 2020 นะครับต้องเท้าความนิดนึงว่าจริงๆเนี่ยผมเรียนจบที่คณะบัญชีธรรมศาสตร์นะครับโต๊ะจอจานรหัส
อืม ค่ะ
48 นะก็ย้อนนับพศกันแล้วกันนะตอนนั้นเนี่ยเราก็ไปทานอาหารที่โรงกลางที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับแล้วก็จะไปซื้อนิตยสารมาร์เก็ตเทียเนี่ยอ่านทุกเดือนนะครับ
<chuckles> ค่ะโอ้โฮ จำแม่นเลยอะ <laughs> ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเรารู้สึกว่าโอ้เราอุตส่าห์เรียนบัญชีเรียนบริหารมานะขอสักครั้งในชีวิตเถอะขอแค่สัมภาษณ์ลงคอลัมน์เล็กๆเนี่ยในมาร์เก็ตเทียเราก็มีความสุขแล้วนะครับแต่ท้ายที่สุดครับพอขึ้นมาทำธุรกิจจริงๆครับคนไทยเห็นความตั้งใจของอามาโดครับให้รางวัล
อืม อืมค่ะ
Number One Brand Thailand เลย
โอ้โฮ
ถือว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของ
ค่ะ
Marketeer เลยนะครับแล้ววันนี้ครับก็ต้องชื่นชมโรงงานที่ผมจะชงไปให้ดูด้วยและเล่าไปด้วยนะครับเพราะว่าโรงงานของเราเนี่ยเป็นโรงงานที่อยู่ใน
อืม ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโรงงานในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราจะมีในส่วนของใบ COA หรือย่อมาจาก Certificate of Analysis เนี่ยนะครับก็เป็นการวิจัยแล้วก็วิเคราะห์ว่าผงคอลลาเจนของเราเนี่ยเป็นโปรตีนจริงไหมเพราะว่าคอลลาเจนต้องทำจากปลาไงนะฮะแล้วก็มีน้ำตาลหรือเปล่า
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราเนี่ยได้คำโฆษณาอนุญาตอาหารว่าไม่มีน้ำตาลไม่มีสีด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจอแป้งหรือเปล่านะครับซึ่งท้ายที่สุดครับไม่เจอครับก็คือต้องบอกว่าคอลลาเจนตัวนี้ได้รับคำโฆษณาอนุญาตอาหารนะครับว่าไม่มีน้ำตาลไม่ใส่สีแล้วก็มีโปรตีนด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น
ค่ะโอ้โฮ
ความสบายใจนะครับอย่างป้าพรนะฮะในวัย 60 ปีเข้าสู่วัยทองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าแกเนี่ยนวดแผนไทยมาตลอดชีวิตตั้งแต่สาวๆ
อืม
30 ปีเต็มแล้วนะ
โอ้โฮ
นวดจนส่งลูกเรียนจบแล้วจนฝากเงินกองทุนจนตัวเองเนี่ยเกษียณแล้วแล้วก็ไปทำงานอาสาครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยแกรู้สึกว่าแกผูกพันกับชีวิตพอเหมือนเกษียณไปพักหนึ่งเนี่ยแกบอกว่าเอ้ยยังไงแกก็คิดถึงอาชีพเก่าคือการนวดแผนไทยเนี่ยแกก็เลยมาสมัครงานที่อามาโดครับเพราะว่าที่บริษัทของผมเนี่ยมีสวัสดิการคือนวดแผนไทยให้พนักงานวันละ 3 ชั่วโมง
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ป้าพรก็บอกว่าอยากกินกระป๋องสีทองบ้างเพราะว่าเห็นคุณพ่อคุณเชนเนี่ยกินแล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นลู่วิ่งนะครับก็ต้องบอกว่าป้าพรครับทานอาหารครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอครับทุกวันนี้กินกระป๋องทองไปด้วยครับก็กลับมานวดนะโอ้โหพนักงานทุกคนรักป้าพรมากเพราะว่านั่งทำงานออฟฟิศบางทีมันก็เมื่อยตัว
อืม โอ้โฮ ค่ะ อืม
นะก็ได้ป้าพรเนี่ยมานวดให้นะครับแล้ววันนี้ครับขอให้ทุกคนตั้งสมาธิดีๆแล้วขออวยพรให้ทุกคนโทรทันใน2 นาที
อืม
30 วินาทีนี้นะครับเปิดโปรโมชั่นกันดีกว่าครับไซส์ใหญ่ครับเกือบ2
ค่ะ
เดือนเนี่ยนี่ยังไม่ทันบอกราคามีความสุขมากเลยนะเกือบ
โอ้โฮ <laughs>
2 เดือน 1,990 ครับกระป๋องนี้ครับกระป๋องสีทองครับแต่วันนี้นาทีทอง
ค่ะ อืม
flash sale ครับขายเพียง599 บาทครับไม่มีค่าส่งด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วหยิบมือถือระดมโทรเลยครับโทรมาที่
โอ้โฮ ค่ะ
02 766 8899 หรือ Line @amado99 นะครับต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้นะครับฟังอีกครั้งนะครับนี่คือ flash sale นะฮะก็ต้องบอกเลยว่ากระป๋องใหญ่เนี่ยนะครับไซส์เกือบ
ค่ะ
200,000 มิลลิกรัมไซส์ 200,000 มิลลิกรัมเนี่ยกินได้เกือบ
อืม
2 เดือนนะครับปกติ 1,990 นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นมาเตรียมระดมโทรเลยนะครับวันนี้คือ
ค่ะ
flash sale นะครับขายราคาโรงงานต้นทุนเลยนะครับต่ำกว่าทุนด้วยยังไม่รวมค่ากระป๋องเลยนะ
อืมค่ะ
599 บาทครับกินได้ 2 เดือนครับโทรมาเลยครับที่ 02 766 8899 หรือ Line @amado99 นะครับก็ต้องบอกว่าไซส์ใหญ่แบบนี้จุใจมากๆเลยนะฮะเพราะว่า
อืม ค่ะ
พอ flash sale นะครับสายไม่ว่างแน่นอนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าการขึ้น
อืม
flash sale แบบนี้ส่วนใหญ่พอสายไม่ว่างปุ๊บคนก็จะโทรซ้ำต้องย้ำว่าไม่ต้องโทรซ้ำนะครับ
อืม
ขอแค่ยิงมาให้สายไม่ว่างเนี่ยคือได้สิทธิ์แล้วเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้จำกัดสายด้วยไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้สิทธิ์แต่ว่าต้องโทรมาภายใน1นาที30
โอ้ ค่ะ
วินาทีนี้เท่านั้นนะครับแล้วเวลายิงมาสายไม่ว่างหรือว่าพนักงานโทรกลับแล้วผมขอแค่3อย่างเลยคือบอกแค่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับไม่ต้องจดเลขบัญชีไม่ต้องนึกว่า
โอ้โฮ อืม ค่ะ
ATM ใกล้บ้านที่สุดไปไหนโอนยังไงไม่ต้องครับบอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรปุ๊บนะครับ1กระป๋องไซส์2เดือนเนี่ยนะครับจะไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินแค่
อืม
599 บาทไม่ต้องเสียค่าส่งด้วยนะครับยกเว้นว่าพนักงานหน้าตาดีก็ให้ทิปได้นะครับ
อื มค่ะ <chuckles>
599 บาทครับ
ค่ะ
บอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วนัดรับได้ด้วยนะ จะให้ส่งสิ้นเดือนก็ได้ ส่งต้นเดือนก็ได้
อืม
หรือว่าส่งวันที่อยู่บ้านก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้ส่วนใหญ่ซื้อกันหลายโปรครับ ก็จะซื้อกันทีแบบ 8 โปร 9 โปร เพราะว่ามันราคาโรงงานเนี่ยก็ผ่อนชำระได้ด้วยนะถ้าซื้อครบ
อืม ค่ะ
3,000 บาทนะครับ 0%นานถึง 4 เดือนนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมผ่านบัตรเครดิตนะครับสามารถโทรมาก่อนครับ
ค่ะ
ตอนนี้เหลือเวลา 42 วินาทีครับ รีบโทรมาก่อนที่
ใกล้แล้วนะคะรีบเลยค่ะ
02 766 8899 หรือ
อืม
Line @amado99 นะครับ ถ้าโทรมาทันเนี่ยได้ไซส์ใหญ่ flash sale แบบนี้ครับ แล้วเอาแก้วนี้ไปดูครับ แล้วก็ชงไปดูที่บ้านเลยว่า เอ้ยใสเหมือนที่คุณเชนเนี่ยชงในรายการทีวีไหม แต่ต้องบอกว่าน้ำเปล่าแบบนี้แต่มีโปรตีน มีคอลลาเจนกระป๋องทองเนี่ยนะครับ 200,000 มิลลิกรัมต่อ 1 กระป๋องเนี่ยนะฮะ แล้วก็วิตามินซีด้วยนะครับ
ค่ะ
20 วิสุดท้ายครับ ย้ำเบอร์รอบสุดท้ายและย้ำโปรรอบสุดท้ายครับ นี่คือ flash sale 200,000 มิลลิกรัมกินได้เกือบ 2 เดือนครับ
อืม
1,990 ไม่ขายวันนี้ flash sale โทรทันนะครับ ยิงไม้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์นะครับ รับไปเลยแค่กระป๋องละ 599 บาท ไม่มีค่าจัดส่งด้วยนะครับ รีบโทรมาที่ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เชนมากนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้และยังมาแชร์เคล็ดลับในการดูแลตัวเองให้ฟังอีกโอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะพี่เชน
ครับ ยินดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนและทีมงานแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ